อยากให้ดึงดูดใจคนนะคะ เราต้องเปิดหัวด้วยความตื่นเต้นนะคะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความกระตือรือร้น วันนี้เราจะไม่เปิดหัวการไลฟ์ของเราด้วยการมาพูดเสียงเนิบๆ เสียงเรียบๆแบบนี้นะที่รักไม่เอานะ เราจะต้องมีความกระตือรือร้นมีพลังงานนะคะ ค่ะ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะได้โอ้หยุดมาดูซิพลังงานเราส่งไปถึง หลังจากที่คนเขาเข้ามาปั๊บให้รีบบอกเขาไปเลยค่ะ ว่าวันนี้สิ่งที่เขาจะได้จากการที่เขาเข้ามาอยู่กับเราอะค่ะ คือเรื่องอะไร แล้วเราก็ส่งพลังงานดีๆนะคะ ออกไปให้กับผู้ชมของเราแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถดึงดูดใจคนนะคะ ให้อยู่ในไลฟ์เราได้ตลอดไลฟ์แล้วก็คนใหม่ๆที่อยากจะเข้าห้องนะคะ เขาก็จะเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ลองเอาทักษะหรือว่าเทคนิคดีๆแบบนี้ไป